คุณผู้ชมคะวันนี้มีเมนูอร่อยมาฝากคุณผู้ชมแถมได้สุขภาพนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบการรับประทานกลูเตนหรือแป้งสาลีค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือเมนู Cold Pulse Pasta with Salmon Teriyaki ค่ะคุณผู้ชมคะเมนูนี้อร่อยอร่อยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราใช้ Pulse Pasta Penne ตราซานเรโมค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเส้นพาสต้านะคะ ที่ทำจากแป้งถั่วหลากหลายชนิด เช่นถั่วลันเตา ถั่วเลนติล ถั่วชิกพี และก็ถั่วเบอร์ลอตติ คุณผู้ชมลองไปชมเลยค่ะ
Cold Pulse Pasta with salmon teriyaki ใส่โชยุลงในภาชนะตั้งไฟใส่น้ำตาลทรายแดง น้ำผึ้ง มิริน ขิงแก่ กระเทียม คนให้เข้ากัน เคี่ยวจนส่วนผสมข้น ตักขิงแก่และกระเทียมออก เติมน้ำมันงา แป้งมันฮ่องกงละลายน้ำ คนให้เข้ากัน ปิดไฟแล้วพักไว้ ใส่น้ำมันมะกอกลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำปลาแซลมอนลงจี่จนสุกทั้งสองด้าน ตักขึ้นเตรียมไว้ค่ะ เทน้ำลงในภาชนะตั้งไฟพอเดือด ใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน ใส่ Pulse Pasta Penne ตราซานเรโม เส้นพาสต้าที่ทำจากแป้งถั่วต่างๆ ต้มประมาณ 6-8 นาที ตักใส่ภาชนะที่มีน้ำเย็นจัด จากนั้นตักขึ้นใส่ภาชนะเตรียมไว้ ใส่ซอสเทอริยากิลงในภาชนะที่มี Pulse Pasta Penne ตราซานเรโมที่เตรียมไว้ ตามด้วยแตงกวาญี่ปุ่น งาขาวคั่วสุก น้ำมันงา คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะเสิร์ฟ วางแซลมอน ตกแต่งด้วยไข่เจียวฝอย ขิงดองแกะสลักรูปดอกไม้ และต้นหอมซอยเป็นเส้น เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู Cold Pulse Pasta with Salmon Teriyaki
จำไว้นะครับซานเรโมพาสต้าสำหรับคุณและครอบครัว โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อซานเรโมพาสต้าวันนี้ พิเศษ 2 แพ็คราคา 119 บาท ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายน ถึง 30 มิถุนายน 2564 หาซื้อได้แล้วที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศ
Family's the place where love never ends.